สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูตัวอย่างเรื่องอัตราส่วนต่อนะคะ จะมีตัวอย่าง 3 ตัวอย่างนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 1 โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนระดับม.ต้นทั้งหมด 1,800 คน ถ้าอัตราส่วนของจำนวนนักเรียนชั้นม.1 ต่อม.2 ต่อม.3 คือ 4 ต่อ 3 ต่อ 2 จงหาว่าในแต่ละชั้นมีจำนวนนักเรียนทั้งหมดกี่คน ตรงนี้ที่ข้อมูลที่เขาให้มา มีมไหนมากที่สุดคะ ก็คือม.1 เนาะ มี 4 ส่วนม.2 3 ส่วน แล้วก็ม.3 อีกมี 2 ส่วนนะคะ เขาให้หาว่าในแต่ละชั้นมีจำนวนนักเรียนกี่คน ซึ่งนักเรียนทั้งหมดมี 1,800 คนนะคะ ตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 1,800 เนี่ย เอามาจากกี่ส่วน ก็คือเกิดจากอัตราส่วนของนักเรียนทั้งหมดก็คือ 4 ต่อ 3 ต่อ 2 นี้ มีทั้งหมดกี่ส่วนล่ะ ก็เอามาบวกกันใช่ไหมคะ 4 บวก 3 บวก 2 ก็มี 9 ส่วน 9 ส่วนเป็นนักเรียนทั้งหมด 1,800 คน เพราะฉะนั้นส่วนละเท่าไหร่เราก็มาคำนวณนะคะ อัตราส่วนรวมของนักเรียนทั้งหมด ก็คือรวมม.1 ม.2 ม.3 นะคะ คือมีกี่ส่วนล่ะ ก็ 4 บวก 3 บวก 2 เท่ากับ 9 ส่วน มีอยู่ 9 ส่วน 9 ส่วนนี้ก็คือคิดเป็นนักเรียนทั้งหมด 180 คนใช่ไหมคะ ดังนั้น คิดเป็นนักเรียนม.1 คิดเป็นม.1 เท่าไหร่ม.1 มีกี่ส่วนจาก 9 ส่วนม.1 มี 4 ใช่ไหมคะ ก็ 4 ส่วน 9 4 ส่วน 9 ของนักเรียนเท่าไหร่ ของนักเรียน 1,800 ใช่ไหมคะ ก็คูณ ก็จะได้เท่ากับตัดทอนนะคะ 9 1 เป็น 9 9 2 18 0 0 ก็จะได้ม.1 เท่ากับ 800 คน ทีนี้เราก็มาคิดม.2 อีกนะคะ คิดเป็นนักเรียนม.2 ม.2 มีกี่ส่วนจาก 9 ส่วน ก็คือมี 3 ส่วนจาก 9 ส่วน 3ส่วน9ของทั้งหมดก็คือ 1,800 เหมือนเดิมนะคะ เท่ากับ 9 1 เป็น 9 9 2 0 0 2คูณ3เป็น 6 นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นม2 600 คน ต่อไปคิดเป็น นักเรียนม3เท่ากับม3มีกี่ส่วน 2 ส่วนจาก 9 ส่วน ของเท่าไหร่ 2ส่วน9ของ 1,800 เหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 9 1เป็น 9 9 2 18 อันนี้ก็เป็น 0 เป็น 0 2 2 เป็น 4 นะคะ ก็จะได้ม3 400 คน รวมกันก็จะเป็น 1,800 นะคะ อันนี้ก็ได้คำตอบแล้ว จงหาว่านักเรียนในแต่ละชั้นมีจำนวนกี่คน เราก็ได้คำตอบครบแล้วนะคะ ตอบ นักเรียนม1มี 800 คน ม2มี 600 คน และม3มี 400 คนนะคะ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ ทีนี้เรามาดูข้อที่2นิวนำเงิน 1,302 บาท แบ่งให้เด็ก 3 คนที่มาช่วยทำความสะอาดบ้านในอัตราส่วน 10 ต่อ 8 ต่อ 13 อยากทราบว่าเด็กเหล่านี้จะได้ส่วนแบ่งคนละเท่าใด 10 ต่อ 8 ต่อ 13 หมายความว่าคนที่ 1 ได้ 10 ส่วนนะคะ คนที่ 2 ได้ 8 ส่วน คนที่ 3 ได้ 13 ส่วนนะคะ จากเงินทั้งหมดเท่าไหร่ 1,302 บาทนะคะ เราก็มาเขียนอัตราส่วนรวม อัตราส่วนรวมของเด็กทั้ง 3 คือ อัตราส่วนรวมก็คือเท่าไหร่ล่ะ ก็คือ 10 บวก 8 บวก 13 18 บวก 13 ก็เป็น 31 เพราะนั้นได้ 31 ส่วน 31 ส่วนคิดเป็นเงินก็คือ 1,302 บาทนะคะ ทีนี้ เขาบอกว่าอยากทราบว่าเด็กเหล่านี้จะได้ส่วนแบ่งคนละเท่าไหร่ เราก็มาคิดเลยดังนั้น คนที่หนึ่ง คนที่หนึ่ง ได้เท่าไหร่คะ คนที่หนึ่งได้กี่ส่วนก็คือ 10 ใช่ไหมคะ 10 ต่ออะไร ต่อ 31 นะคะ คูณ 1,302 นะคะ เท่ากับ อันนี้ก็จะได้เท่ากับ 420 บาท อันนี้คือคนที่1ได้ ต่อไปคนที่2 คนที่2ได้เท่าไหร่ล่ะ ได้8ส่วนจาก 31 ส่วน ของอะไร ของ 1,302 เหมือนกันนะ ก็จะคำนวณออกมาได้เป็น 336 บาท ต่อมาคนที่3ได้เท่าไหร่ คนที่3ได้ 13 ส่วน อันนี้ได้มากกว่าเพื่อนเลยนะคะ 13 จาก 31 ใช่ไหมคะ ของอะไรล่ะ ของทั้งหมดก็คือ 1,302 คำนวณออกมาแล้วก็จะได้ 546 บาท ได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นคำตอบ การคำนวณเราก็ลองไปคำนวณข้างนอกเองนะคะ คนที่1ตอบ คนที่1ได้ 420 บาท คนที่2ได้ 336 บาท คนที่3ได้ 546 บาทนะคะ ก็จะเป็นคำตอบของเรา ทีนี้เรามาดูข้อสุดท้าย ผ้าแบบเดียวกัน 3 ม้วน คิดเป็นอัตราส่วน 12 ต่อ 7 ต่อ 3 ก็คือม้วนที่1 ม้วนที่1นี่ยาว 12 ส่วน ม้วนที่2 7 แล้วก็ม้วนที่3 ก็คือ 3 นะคะ ถ้าผ้าม้วนที่น้อยที่สุดก็คือ 3 ใช่ไหมคะ มีความยาววัดได้ 12 เมตร แล้วผ้าม้วนที่ยาวที่สุดจะมีความยาวกี่เมตร ตรงนี้เราก็มาดูอัตราส่วนของผ้าแบบเดียวกัน 3 ม้วน ผ้าแบบ เดียวกัน 3 ม้วน 3 ม้วนอัตราส่วนคืออะไรล่ะคะ ก็คือ 12 ต่อ 7 ต่อ 3 ทีนี้เขาบอกว่าถ้าผ้าม้วนที่น้อยที่สุดมีความยาววัดได้ 12 จาก 3 มาเป็น 12 มันก็จะเกิดอัตราส่วนใหม่ใช่ไหมคะ ถ้าผ้า ม้วน ที่น้อยที่สุด ม้วนที่น้อยที่สุด มีความยาว 12 เมตร เราก็จะได้อัตราส่วนอันใหม่ใช่ไหมคะ จะได้อัตราส่วน ของผ้า 3 ม้วน ใหม่ คืออะไรล่ะ จากเดิมนะคะ ม้วนที่ น้อยที่สุดก็คือ 3 ทีนี้ ซึ่งน้อยที่สุดนะยาว 12 จาก 3 มาเป็น 12 มายังไง ก็ต้องคูณด้วย 4 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคูณ 4 เราก็ต้องคูณ 4 ทุกจำนวนเลยในอัตราส่วนนั้นนะคะ อัตราส่วนใหม่ก็จะเป็น 12 คูณ 4 ต่อ 7 คูณ 4 ต่อ 3 คูณ 4 ก็จะได้เท่ากับ 12 4 เป็นเท่าไหร่คะ 48 ต่อ 7 4 28 ต่อ 3 4 12 นะคะ เพราะฉะนั้น ม้วนที่น้อยที่สุดก็คือ 12 แล้วก็ ม้วนที่ยาวที่สุดเท่าไหร่ล่ะ ก็คือ 48 นะคะ ก็จะเป็นคำตอบเลย ดังนั้น ผ้าม้วน ที่ยาว ที่สุด คือ 48 เมตรนะคะ ก็จะเป็นคำตอบ ตอบ 48 เมตร สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอา 3 ตัวอย่างนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ